เวียร์พาภรรยาอุ้มลูกในท้องเที่ยวไต้หวัน หม่ามี๊วิกกี้โชว์ skill พูดภาษาจีนรัวๆ ชีวิต happy ดีๆสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังจากที่ควงแขนภรรยาคนสวยวิกกี้พีมนยา ก็กำลังจะได้เป็นคุณพ่อในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้ว ช่วงนี้ก็เบรกงานในวงการบันเทิง ทุ่มเทให้กับครอบครัวเป็นหลัก แต่หากมีเวลาว่างก็ไปเที่ยวพักผ่อนกัน อย่างล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้ควงภรรยาสาว และน้องรักนัทอติรุธบินลัดฟ้าไปเที่ยวไต้หวัน พร้อมเขียนบอกเล่าเรื่องราว ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าทริปนี้จะเป็นอีกหนึ่งทริปที่จะอยู่ในความทรงจำของผม ไม่มีอะไรแน่นอนและไม่มีอะไรยาก ถ้าใช้ใจไปด้วยกัน สนุกก็โคตรสนุก ตอนเซ็งนี่ก็สุดเหมือนกัน แต่แป๊บเดียวก็หายครับ เพราะเราไม่ใช่ตัวคนเดียว เราไปด้วยกันยิ้มครับ หัวเราะกับอะไรที่ไม่รู้ที่โคตรดี และโคตรไม่ดีเลย สรุปรวมๆทริปนี้เอาใจผมไปเลยพร้อมแท็กสาววิกกี้ Love you mommy คุณเก่งที่สุดมีมิ ทั้งนี้ยังได้เห็นโมเมนต์น่ารักของคุณแม่วิกกี้ กับการโชว์ skill พูดภาษาจีนรัวๆ น้ำไหลไฟดับกันเลยทีเดียว เราตามไปชมคลิปกันเลยจ้า
เมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่เวีย นี่เออ ไป
爱台湾。
เออ
พี่น้ำแบบ米饭。
米饭โอเค อ่า米饭
今天我他他想昨天他想要去洗手间，然后我跟他说洗手间，然后他直接去柜台，他说洗手间，他就听得懂。
Thank you 谢谢เนี่ยเข้าน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้สอนภาษา อืม
ขอบคุณครับ ไปแล้วบ๊ายบายกินก่อนนะครับ